หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ วิ่งหกบนครับ เลขออกครับสามห้าหกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่แปดกันยายนสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ งวดที่แล้วให้มานะครับ บนครับเด่นที่หกนะครับ เข้านะครับ เลขออกครับสามห้าหกครับ ล่างเด่นที่สี่ครับ ไม่มานะครับผมเนาะ เลขวิ่งมาอยู่ครับนี่ครับ ให้หกสองกับหกศูนย์ครับผมเนาะเลขออกสามห้าหก ซึ่งบ่มีใครคิดว่าครับผมเนาะ เลขจะออกตัวเดิมนะครับงวดก้อนออกแปดหกห้าถัดมาออกสามห้าหกครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้จะออก หาสามสามหาบอล <laughs> หรือว่าออกหกหาอีกครับผมเนาะเอาบอลเนี่ยครับผมนี่ครับ หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับหนุ่มกาฬสินธุ์ เพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้วครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอละแปลดูสิ ส่งแนวทางมาให้ไหม ของพี่ต่ายครับเนาะงวดนี้ ยังบ่ได้อยู่ครับผมเนาะ เพราะว่าพี่ต่ายบ่ว่างครับผม ไล่มาหาครับ นี่ครับเพิ่นมางานศพครับผมเนาะ นี่ครับงานขาวดำอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับนี่ครับ มาสระแก้วครับผมเนาะ พี่ต่ายอรับแปลนะครับ เสียดายครับผมเนาะเลขชุดนี้ครับผมนี่ครับ สิบหกสิงหาครับผมเนาะ หกสามล่างครับนี่ครับ แล้วก็ หนึ่งสิงหาครับผมนี่ครับห้าศูนย์ห้าสองมาบนมาล่างครับ งวดที่แล้วให้มานะครับของพี่ต่ายอรับแปลครับผมนี่ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเนาะส่งมาให้นี่ครับ เที่ยง วันเลขออกนะครับวันที่หนึ่งกันยานะครับผมเนาะซึ่งผม ลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องบ่ท่านครับผมเนาะนี่ครับ แล้วก็มี เลขชุดนี้นะครับเลขชุดนี้นะครับเลขล็อกล่างนะครับนี่ครับหนึ่งสิงหาครับ ห้าศูนย์ตรงๆนะครับ แล้วก็ สิบหกสิงหาครับให้สามหกเลขออกหกสามครับนี่ครับห้าหกเลขออกหกหาบนครับผมเนาะแต่ว่าเป็นเลขล็อกล่างครับ งวดที่แล้วให้มานะครับนี่ครับผมเนาะผมลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ครับผมนี่ครับเลขล็อกล่างของพี่ต่ายอรับแปลครับ ให้หนึ่งสามครับเลขออกสามหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเลขชุดนี้เข้ามาแล้วสามงวดติดต่อกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วผมจะพาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ครับ <coughs> มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาดู หนุ่มกาฬสินธุ์ดีกว่าครับหนุ่มกาฬสินธุ์ เพิ่นส่งแนวทางมาให้มื้อเช้านี้ครับผมเนาะ ดูสิ หนุ่มกาฬสินธุ์ หนุ่มกาฬสินธุ์ นี่ครับ บนเด่นที่หกเลขออกห้าหกนะครับ งวดนี้ครับผมเนาะเพิ่นให้มาแล้วครับผม นี่ครับ งวดก่อนเข้า แต่ คำนวณแล้วมันชนกันที่ห้าหกครับ ไผจะไปคิดว่ามันจะออกตัวเก่าครับนี่ครับ งวดนี้ ชนกันที่หนึ่งสองกับสองสองครับงวดนี้เอาคืนครับนี่ครับผม งวดนี้มั่นใจถูกยกช่องครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ งวดนี้ขอแก้ตัวนี่ครับ ชุดสามตัวครับมีสอง หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สองแล้วก็สอง สอง หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สอง สองแล้วก็สอง หนึ่งนะครับก็ถือว่าเลขมีแค่ชุดเดียวครับเนาะสอง หนึ่ง สองครับผมตะวางกับกลับไปกลับมาก็เป็นสามประตูนะครับผมนี่ครับล่างครับเด่นที่สามครับสาม สอง สาม ห้า สาม สามครับหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ แม่ครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ให้หกบนนะครับเลขออกสาม ห้า หกครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ ส่งแนวทางมาให้แล้ว หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ ถิ่น เมืองน้ำดำนะครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ บนนะครับชุดบน บนครับเด่นที่สองนะครับ บนเด่นที่สองครับ ชุดสามตัวครับผมเนาะมี สองหนึ่งสอง หนึ่งสองสอง สองสองหนึ่งครับ นี่ครับเน้นที่ สองหนึ่งสองนะครับ ก็ถือว่าเลขมีแค่ชุดเดียวครับผมเนาะกลับไปกลับมาเอาครับผมนี่ครับ แล้วก็ชุดสองตัวครับมี หนึ่งสอง สอง สอง สองหนึ่งครับนี่ครับ เน้นที่หนึ่งสองนะครับ ชุดล่างครับชุดล่าง เด่นที่สามครับล่างครับ ล่างเด่นที่สามครับ จับคู่ให้สามคู่ครับมี สามสอง สามสาม สามห้าครับเน้นที่ สามสองล่างนะครับผมเนาะ ลงวันที่ สิบหกทับเก้าทับหก แปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมสำหรับของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ เพิ่นให้มาครับ หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ ก็ถือว่าชุดสามตัวมีแค่หางเดียวครับผมเนาะสองหนึ่งสองครับกลับไปกลับมาออกครับผมเนาะ นี่ครับผม อ่ะโอเคครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ